สวัสดีครับ วันนี้มาดู Sony LBT VR50 XR นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ จะมีคำว่า XR นะครับ เป็นอีกตัวของ VR 50 นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว XR นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูฝาบนกันก่อนนะ ตัวนี้เก็บสีฝาครับ ให้ดูเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ ภายใน overhaul ให้อย่างดีแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ด้านข้างครับ เก็บสีฝาด้วยนะครับ มันจะมีสีสะท้อนของเงาหน่อยนะครับ นี่ครับด้านหลัง นี่นะครับ สติกเกอร์จะบอกไว้ว่า Sony VR50 XR นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งที่ออกมา คู่กันกับ VR50 ธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาชมด้านข้างอีกข้างนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูกันสดๆไปเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาเทสกันครับผม เสียงที่ดังอยู่นี่เป็นเสียงพัดลมนะครับ ผมโมพัดลมให้ติดตลอดเวลานะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้บอกก่อนครับใช้งานได้บลูทูธนะครับ บลูทูธ 5.0 นะครับ แล้วก็ USB นะครับ USB เล่นได้นะครับ นี่นะครับ โมดูลจะอยู่ที่นี่นะครับ เปิดฝาออกมานะครับ นี่นะครับ จะเล่น USB ก็เสียบ USB ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ FM นะครับ รับได้ชัดนะครับ ถ้าจะติดสเตอริโอต้องต่อสายอากาศให้ยาวๆหน่อยนะครับ จะติดสเตอริโอนะครับ AUX ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ AUX ด้านหน้านะครับ และด้านหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมา test กันครับ ครับ เปิดเครื่องครับ ไฟสเปกตรัมนี่ เปลี่ยนได้นะครับ default เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนสเปกตรัมเรามากดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเส้นๆ นี่นะครับ รับได้ชัดเจนติดสเตอริโอนะครับ ต้องต่อสายให้ยาวๆหน่อยนะครับ นี่ครับล็อกขึ้นอัตโนมัติได้นะครับ
เค ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกลูกปืนล็อกตั้งสายพาน
ครั้งที่แล้ว อาจจะต้องมีบางแผนกที่เขาต้องทำงานที่บ้าน แล้วก็อาจจะต้องมีบางแผนกที่ต้องทำงานที่ทำงาน
ตัวนี้ EQ ปรับได้นะครับ
บางทีเขาอาจจะน้อยอกน้อยใจไง
ตัวนี้ปุ่ม EQ ตรงนี้
โอ้โหเธอ
มันชอบรวนผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะ
เคยกินข้าวเที่ยงด้วยกันทุกวัน
ครับสามารถจะปรับ EQ เองได้นะครับ
อ๋อนี่เขาก็ขอความ
นี่นะครับ
ห้ามกินข้าวเที่ยงนะครับ
กด
นะ ตามความจริง
ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรได้หมดเลยนะครับ
อันนี้ก็ต้องเข้าใจลดคนก็ดีอย่างน้อยคนที่มาทำงาน
ถ้าเราจะปรับ EQ เองมากดที่ GEQ ตัวนี้นะครับ
ก็เสียงน้อยลง
นี่นะครับ พอกระพริบปุ๊บ
ใช่ไหมมันก็ต้องมีแหละ
เราก็จะเอาเสียงเบสขึ้น เสียงแหลมลงอะไรก็ว่าไปครับ แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด Enter นะครับ
ที่พูดแบบนี้
ตัวนี้มีระบบเสียงก้องกังวานนะครับ surround ตัวนี้นะ
ก็คือจะคาดว่าอันนี้ก็ต้องแค่ เดี๋ยวเราก็เดาใจยากเหมือนกันนะว่าสัปดาห์หน้าจะโล่งกว่านี้ไหม
นี่นะครับ ถ้าจะใช้บลูทูธแล้วก็ USB ต้องกดไปที่โหมด CD นะครับ
การเดินทางเพราะคนเดินทางน้อยลงการจราจรก็ไม่ติด
นี่นะครับ นี่นะครับ กดไปที่โหมด CD นะครับ เดี๋ยวมาลอง USB ก่อนแล้วกันครับ นี่นะครับ เสียบให้ถูกขั้วนะ ผมจะแถมรีโมทไปให้ด้วยนะครับ รีโมทตัวนี้ควบคุมโมดูลนะครับ เปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะครับ ลำโพงที่ผม test คือลำโพงตัวนี้นะครับเนี่ย5ทางนี่นะครับ นี่นะครับ เร่งเสียงหรี่เสียงได้ที่รีโมทได้ด้วยนะครับ รีโมทบลูทูธนะครับ
เธอจะทำอะไร หรือว่าเธอจะไปกับใคร ทำตัวตามสบายเหมือนไม่มีฉันในสายตา จนบางคนไม่รู้เลยถามฉันไปและถามมา ตกลงเธอเป็นอะไรกับฉัน บอกตามตรงไม่กล้าต่อไป เพราะว่าฉันเจ็บปวด กับสิ่งที่เธอทำลงไปไม่คิดแต่เพราะว่าฉันเจ็บอยู่ ที่เธอยังมองว่าเธอไม่ผิดแต่เพราะไม่เคยรักใคร รักกันมากมายกว่าชีวิตเหมือนที่ฉันรักเธอ ได้ ไหม ฉันมาบอกว่าฉัน เอง ขอเลือกเดินจากไป ก่อนอะไรจะ
คราวนี้เดี๋ยวมาลองบลูทูธกันนะครับ กดเปลี่ยนโหมดได้ที่รีโมทเลยนะครับ คำว่าโหมดเนี่ยนะครับตัวนี้ครับ นี่เปลี่ยนเป็นบลูทูธโหมดนะครับ มาดูชื่อบลูทูธนะครับ เครื่องผมเคยเชื่อมต่อแล้วเขาจะเชื่อมอัตโนมัติเลยนะครับ ชื่อของเขาชื่อ BT Speaker นะครับ นี่นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แต่ของผมมันเชื่อมอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวมา test กันนะครับ เดี๋ยวลอง YouTube กันแล้วกัน ผมเข้า YouTube แล้วกันครับ
When the night gets colder, just make it bright and keep me warm. Will you love me tomorrow? And don't say goodbye, don't leave me alone. So baby, pull me closer. Just take a chance before it's gone. Only you make me wanna stay and see the sun. When the party's over, just stay the night. Don't take me home. Will you go well it's over? You're on my mind, you already know. So baby, pull me closer. Just take a chance before it's gone. Only you make me wanna stay and see the sun.
นี่ขนาดขับดอก 6 นิ้วนะครับ ถ้ารุ่นนี้ขับดอก 12 นิ้วนี่บอกได้เลยว่าเสียงกระหึ่มมากนะครับ เพราะว่าตู้เดิมๆของเขาก็จะเป็น 12 นิ้วนะครับ เสียงดีนะครับตระกูล VR50 บอกเลยนะครับ ปุ่มได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ปุ่ม แล้วก็ใช้ได้ทุกปุ่มเลยบอกเลยใช้ได้ทุกปุ่มนะ แล้วก็ถ้าจะมาใช้บลูทูธนี่ต้องเข้าที่โหมด CD นะครับ เข้าที่โหมด CD แล้วก็มาใช้ตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนโหมดใช้รีโมทนี่ก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนโหมดเป็นบลูทูธเปลี่ยนโหมดเป็น USB อะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น USB อีกทีนะครับ นี่นะครับ
จะบอกว่าฉันเองขอเลือกทางจาก
มีปุ่ม stop ด้วยนะครับ อันนี้กด stop นะครับ เวลาปิดแล้วก็ปิดโมดูลบลูทูธก็กดปิดได้เลยนะครับ ที่รีโมทนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมครับเวลาทีถอดก็ค่อยๆถอดออกมานะครับ USB นี่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ